สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร 0644787995 ID Line NUT240825 ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ
ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
EP นี้นะคะ EP นี้พบกับไม้ดอก ไม้แดด ไม้ประดับนะคะ ต้นนี้นะคะน้อง คือเฟื่องฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นเฟื่องฟ้าสาวิตรีนะคะ ในกระถางนี้นะคะ ฟอร์มกระถาง 10 นิ้วค่ะแล้วก็น้องได้ดอกมาถึง 3 สีกันนะคะ ก็จะมี สีม่วงเข้มนะคะ ม่วงอ่อน แล้วก็ โทนสีชมพูอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ เปิดอยู่ที่ 200 บาทนะคะ ตัวนี้ก็คือทำฟอร์มกันมา นานนะคะ กว่าจะได้ฟอร์ม ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ดอกดกๆแบบนี้นะคะ ดอกน้องดกมากค่ะ แล้วก็สวยก็มีติดตัวใบด่างด้วยนะคะ 1 ต้น ใบน้องก็จะเป็นชั้นนะคะ ใบน้องเป็นชั้นสวย ดอกก็เป็นชั้นสวยเหมือนกันนะคะ เฟื่องฟ้าสาวิตรีค่ะ แล้วก็จะมีตัวแปลกนะคะ ตัวแปลกอีก1กระถางนะคะ คือใบ เหมือนจะมีเป็นด่างนะคะ ใบน้องเขาจะเป็นด่าง แล้วก็ใบจะเรียวยาวค่ะ แล้วดอกของน้องนะคะ ก็จะเป็น เรียวยาวเหมือนกันกับใบเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็ดอกมาแล้วนะคะ รอบนึง แล้วก็ดอกหมดไปค่ะ รอบนี้จะเป็นรอบที่2นะคะกำลังเริ่มมานะคะ ดอกยังไม่เยอะนะคะ ดอกกำลังเริ่มมาค่ะ ตัวนี้ถ้าใครรับนะคะ ตัวนี้ได้ที่250 บาทค่ะ ตัวนี้นุชขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะคะ เพราะว่าไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะแตกนะคะ ตัวนี้ได้ที่250 บาทค่ะ สวยมากค่ะ ตัวนี้มีเพียงกระถางเดียวเท่านั้นนะคะ มีเพียงกระถางเดียวเท่านั้นค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาก็จะเป็นเฟื่องฟ้าสาวิตรีเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือใบนะคะ ใบจะเป็นชั้นนะคะ ชั้นซ้อนกันสวยๆนะคะ ดอกก็เช่นกันนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นใบลายเหมือนกันค่ะ ใบลาย ตัวนี้ก็จะให้สีอยู่ที่ 1 2อันนี้ได้2สีนะคะ2สี ตัวนี้ให้ที่180 บาทนะคะ180 บาท ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะให้ที่กระถางละ180 บาททั้งหมดนะคะ ก็เป็นพุ่มเหมือนกันทั้งหมดนะคะ เป็นพุ่มเหมือนกันทั้งหมดเลย ฟอร์มกระถาง10 นิ้วนะคะกระถางที่1ค่ะ ตัวนี้กระถางที่2นะคะ ก็จะมีทั้งใบลายใบเขียวค่ะ ดอกได้2แบบค่ะ แล้วก็ตัวนี้แถมให้นะคะ ตัวนี้แถมให้ กระถางที่3ค่ะ สวยๆกันทั้งนั้นนะคะ พุ่มๆใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะคะ ฟอร์มกระถาง10 นิ้วทั้งหมดเลย อันนี้ก็พุ่มสวยมากค่ะ ถ้าเวลาที่ดอกเขาหมดนะคะ ให้เราทำการตัดนะคะ ตัดกิ่งเขาไปเลย แล้วเขาก็จะแตกพุ่มขึ้นมาอีกนะคะ ตัวนี้กระถางที่3ค่ะ ตัวนี้กระถางที่4นะคะ ตัวนี้กระถางที่4กระถางที่4ก็สวยเหมือนกันค่ะ พุ่มๆดูนะคะ ดอก นี่ดอกสวยมากเลย ดอกสวยมากค่ะ อันนี้คือกระถางที่4นะคะ และกระถางที่5ค่ะ ตัวนี้ก็จะพุ่มใหญ่หน่อยนะคะ ตัวนี้ใบลายดอกสีม่วงนะคะ ตัวนี้ก็ให้ที่180 บาทค่ะ พุ่มตัวนี้จะพุ่มใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ ใหญ่เลยเกินกันไปนิดเดียวค่ะ180 บาทนะคะ กระถางละ180 บาทค่ะสนใจกระถางไหนนะคะ ก็แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาคือเฟื่องฟ้าสาวิตรีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้น้องจะมีแค่สีเดียวนะคะ มีแค่สีเดียว ถ้าใครชอบสีนี้ก็แจ้งได้นะคะ ฟอร์มกระถาง10 นิ้วเหมือนกันค่ะตัวนี้ให้ที่150 บาทค่ะ150 บาทนะคะใบซ้อนดอกซ้อนนะคะ ก็จะเป็นใบอาจจะเป็นสีที่อ่อนๆลงมานะคะ นี่สวยๆค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาตัวนี้จะให้สีที่เข้มนะคะ150 บาทเช่นกันค่ะ ฟอร์มกระถาง10 นิ้วนะคะ ต่อมาค่ะ ฟอร์มกระถาง10 นิ้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้น้องพุ่มใหญ่มากค่ะ นี่ดูดอกนะคะ ดอกซ้อนสวยมากเลยค่ะตัวนี้180 บาทค่ะ180 บาทนะคะ ดอกสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะดอกจะมาทางนี้เยอะหน่อยส่วนทางนี้ก็ดอกกำลังมานะคะ ดอกกำลังมาเยอะเหมือนกันค่ะ180 บาทค่ะ ต้นใหญ่ๆนะคะ ต่อมาค่ะ สวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ 150 บาท ตัวนี้ก็จะเป็นสีเข้มนะคะ สวยมากค่ะท่านผู้ชม สวยจริงๆค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ดอกแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลย ดอกพุ่มๆแบบนี้นะคะ 150 บาทค่ะ กระถาง 10 นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมากระถางนี้นะคะ กระถางนี้จะได้ไปที่2สีนะคะ ก็จะเป็นสีเข้มค่ะ แล้วก็สีอ่อนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใครที่ ชอบสาวิตรีนะคะ ใบซ้อนดอกซ้อนสวยค่ะ ตัวนี้ให้ที่ 150 บาทเช่นกันค่ะ ได้ไปถึง2สีเลยนะคะ ค่ะ และต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ฟอร์มกระถาง 10 นิ้วเช่นกันค่ะ สีเข้มๆนะคะ สีเข้มๆกันไปเลย 150 บาทค่ะ 150 บาท สวยอีกแล้วนะคะ สวยอีกแล้ว ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นใบด่างใบใหญ่นะคะ สำหรับใครที่ชอบแบบใบด่างนะคะ ตัวนี้ให้ที่ 180 บาทนะคะ 180 บาท ตัวนี้ดอกยังไม่มานะคะ ลุ้นดอกกันนะคะ 180 บาทค่ะ กระถาง 10 นิ้วนะคะ มาค่ะ ต่อมาเป็นเฟื่องฟ้าสาวิตรีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้น้องจะเป็นตัวด่างนะคะ สวยมากค่ะท่านผู้ชมน้องสวยมากค่ะ ตัวนี้ถ้าใครรับนะคะนุชขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 200 บาทค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งพุ่มยิ่งสวยนะคะ สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ 200 บาทค่ะ ตัวนี้จะฟอร์มใหญ่นะคะ ฟอร์มใหญ่เลย ตัวนี้ก็เฟื่องฟ้าสาวิตรีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ดอกน้องยังไม่มานะคะ แต่ว่าฟอร์มเขาได้ดีมากเลยนะคะ ฟอร์มพุ่มใหญ่สวยค่ะตัวนี้ถ้าใครรับนะคะ 150 บาทค่ะ เอาไปรอดอกนะคะ เอาไปรอดอก เดี๋ยวดอกมาสวยค่ะ เพราะว่าน้องเป็นพุ่มสวยนะคะ 150 บาทพุ่มใหญ่ๆค่ะ อีกหนึ่งพุ่มนะคะที่พุ่มใหญ่มากเลย ตัวนี้แอบติดด่างมาด้วยนะคะ แอบติดด่างมาด้วย ตัวนี้ก็ให้ที่ 150 บาทค่ะ กระถาง 10 นิ้วนะคะ เฟื่องฟ้าสาวิตรี เนี่ยดอกน้องเริ่มมาแล้วนะคะ ดอกเริ่มมาแล้ว พุ่มใหญ่ๆค่ะ พุ่มใหญ่ๆ 150 บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ สุดท้ายจะเป็นเฟื่องฟ้าสาวิตรีใบลายนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่กระถางละ 50 บาทค่ะ ฟอร์มกระถาง 8 นิ้วนะคะ ดอกเป็นชั้นใบเป็นชั้นค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ 50 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนุชก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ